วายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไปโก้ พี่น้องพี่น้องทั้งดอนละคูเด้อ
ข้อมูลฐานสองครับข้อมูลฐานสอง
เออพี่น้องทั้งดอนละ
ฐาน
สวยอ่านง่ายครับพี่หนาเอาพวกเขาเขียนเนอะ ฐานที่สามหลบก่อนได้ไหมครับฐานที่ยาระหง นำมาถวาย คุณกัลยาระหงนำมาถวายทุกที่ปลอดภัย พี่น้องครับ บังไฟโยก่อนเวลา เข้าก็ต้องโยหามงลีคือกันเข้าใจปะ ชัดเจนครับ คุณไอรดาสงคราม คุณไอรดาสงครามเป็นผู้นำมาถวาย ทุกที่ปลอดภัย สามสองหนึ่งไป
เป็นบังไฟหลุดเถียดได้อาจารย์บังไฟหลุดเถียด
อ้าวแล้วบ้านนะครับเด้อ
ที่สี่ครับที่บั้งไฟแตกครับ
เบิ้งเบิ้งเด้อครับเด้อมันมันหลุดเถียด
เสียงดังฟังชัด และก็มัก มักต้วยซื่อๆบอล่ำเด้อ
บั้งไฟล้านบั้งนี้ขึ้น
ของคุณปิยคุณนะครับปิยคุณศรีนวลนะครับ
เออ ครับ
ข้อมูลแก้ไข
แต่ต้องขอไปนะครับ
ยัง
พรโอคพนม มอบหมายทางด้านสากลการช่างเป็นผู้สร้างสรรค์ สาม สอง หนึ่งไป
สากลการช่างยกสี่ยกห้าเป็นยังไง ขอที่หนึ่งนะครับคุณหัสกร
ที่ง่ายไปจากฐานหนึ่งทั้งสองบังนะครับ
เอา
คืออย่างนี้นะครับ แต่ช่างมารับรองด้วยนะครับนายช่างครับ
ครับช่วงนี้ขอขออนุญาตแจ้งเวลาก่อนครับ ตัวนี้เอาไปก่อน ฐานห้าครับ
ข้อมูลเอาหน้าฐานเป็นเกณฑ์เลยนะครับผมจะดูความปลอดภัย ผู้เจ้านี่ครับถอยออกมาก่อนแน่ผู้ยุ่นคู่เหรียญนี่แม่ครับผมมึงความปลอดภัยหาไม่เห็น พอ พี่น้องครับถึงแม้เราจะรีบนะครับก็ต้องปลอดภัยนะครับ
ครับ
ในเบื้องต้นต้องล็อกหางให้อยู่ก่อนนะครับ นะครับ
ครับ ด้วยความเคารพนะครับ
ไม่เคยปล่อยบั้งไฟแบบนี้ เมื่อนี้บอกว่ามาในหมาดไหม
ครับแม่กิมเขียงหมูนะครับตลาดสดพนมไพรนะครับ
ครับผม อ้าวว่าแต่ครบนะว่าแต่ครบฐานครบเบอร์ครบซื้อ
เหรอ
โอ้ยบอกเขาขึ้นแน่นอนเนี่ยที่ตัวเจ้าของครับ
เป็นตะลิตวนตี
แต่แต่โชคดีว่าพดมักย่อง <laughs> มักย่องสมัยสาย
ออนมาทองสารจากอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีพิกุลทองสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
พี่น้องนะครับด้วยความเคารพขันบ่เห็นหลานแล้วมากองอำนวยการ
สิบคะแนน ฐานจุดที่ หนึ่งหมายเลขเจ็ดสิบสองของคุณอภิรักษ์จันนาคำ คุณอภิสิทธิ์จันนาคำจากค่ายเทพ
คันดอนละคูสิยูซื้อฐานพอดีเลย นะครับกุดแข่ดอนละคูสิยูซื้อนี่
ฐานะ
เออแม่นบ่
อ่ะบั้งไฟแสนต่อได้เลยครับวันมา
เออ บังไฟแสน
อ่ะ
ประทันฮอด
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า
ฐานที่ห้านะครับอาจารย์ขออนุญาตครับผม นายดนุพล ศรีชาเนตนะครับ ค่ายเทพพนมนะครับฐานจุดที่ห้า number หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งสี่หรือหนึ่งหกนะครับเออ หนึ่งสี่นะครับท่านอาจารย์ หนึ่งสี่นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง เจ้าอยู่กับงูเจ้า
เช็ค
ขออนุญาตนะครับเลขาอำขันบ่มีเบียกจะมากวนหนาดางเขาหลีกทางเขา
สาวสาวเล่ามันไปได้สองร้อยปี
เอ่อขออนุญาตท่านผู้กองนะครับ เด็กๆที่อยู่หน้าฐานนี่ให้เด็กออกมาหน่อยนะครับ
ด้วยความเคารพเด้อลูกผู้ใดหลานผู้ใด นะครับ
อ่ะขอด้วย
เด็กๆเอออันอันอัน
บังบังไฟล้านครับแจ้งเวลาบังไฟล้าน เบิกฟ้านครแจนะครับหกสิบห้าคะแนน แจ้งเวลาบังไฟแสนนั้นจุดที่ห้าหมายเลขหนึ่งห้าของคุณกัลยาดี จากค่ายเทพนมนะครับสองร้อยหกสิบคะแนน
ออกไปอยู่
ครับเชิญครับ
ออกไปอยู่หลังบังเกอร์ไอ้ตัดผมสั้นเออ บังเกอร์บอกมึงคือหลานผมเด้
ขอเวลานิดนึงครับ ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube จากสปปลาว น้องทิพย์สาวลาวนะครับทิพย์สาวลาวทิพย์ Channel โอ้ สนับสนุน คุณไพพลตงไพรสองร้อยบาทครับจากสปปลาวนะครับ
โอเคครับ ต่อไป
กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วย
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้าฐานจุดเลขมอบหมายทางด้านเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสาม สอง หนึ่งไป เอาในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังบั้งไฟสิบล้านนะครับบั้งไฟสิบล้านที่จะทำการจุดในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นของนายแพทย์ณรงค์ชัยสังสานะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษผู้อำนวยการโรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นบั้งไฟสิบล้านบั้งแรกที่จะจุดในช่วงเช้าแล้วก็บั้งไฟสิบล้านบั้งที่สองนะครับเราจะจุดเวลา สิบสี่นาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกาครับของท่านสสจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับนี่คือรายการบั้งไฟสิบล้านครับเราจะหยุดสองช่วงครับช่วงเช้าเป็นของนายแพทย์ณรงค์ชัย
เออ
นะครับช่วงบ่ายเป็นของท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านเทพพนมนะครับท่านอาจารย์ขออนุญาตนะครับ เอาว่างไว้สกอนเดอร์เจ้านายเด้ออย่าอย่าเฝ้าดึงขึ้นเด้อให้โอกาสฐานที่สี่สกอน
ครับ ฐานฐานที่สามล็อก
ฐานสามน้ำ
ครับผมครับครับฐานที่สามล็อกคอยังครับ
นะครับอืม เออล็อกข้อเราก็ว่างไว้สกอนเดอร์
ฐานที่สามอ่ะผม
ไอ้ใหญ่
เท่าที่ดูแล้วก็ยังยังไม่ล็อกนะครับอ่า
เออ
สักสองสักสองสามบอกไปก่อนนะฐานที่สาม
ล็อก เออ เออล็อกไปก่อนเด้อให้โอกาสเพิ่นก่อน
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สี่นะครับเป็นบ้องไฟแสนหมายเลข
ครับ
สองห้าครับครับ เราจะพูดทีละคนนะครับ พี่เลี้ยงลง
นี่เขาทำเขาทำบังเกอร์ไว้
ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟฐานที่สี่
ทำบังเกอร์ไว้คอยปิดเนี่ย
หมายเลขสองห้าเป็นบั้งไฟแสนของคุณสากลการช่าง
เนี่ย
คุณวราพรวิชัยวงศ์เป็นเจ้าของบั้งไฟ
ค่ายค่ายสากลการช่าง
ทุกที่ทุกแห่งปลอดภัย สาม สอง หนึ่งไป ว่าเสียบาวทุกหมองตะวันปลอดภัยไปแปลล่าเป็นได้ทุกที่ทุกแห่งปลอดภัยไป
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ฐานที่หนึ่งนะครับ number ห้าศูนย์ครับ
รับทราบครับขอบคุณครับ
ขณะนี้เวลาสิบนาฬิกา
ท่านเฉลิมศรี ไพสุวรรณนะครับค่ายเทพเวลา
สิบ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับเราจุดบั้งไฟไปแล้วเจ็ดสิบบั้งนะครับ
พอก็จุดเสร็จเขาก็นำบั้งไฟขึ้นฐานแบบลำเลียงต่อเนื่องกันนะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบบั้ง อ่ะเหลืออีก
สองหนึ่งไป
ไปไป
บ่องไฟขึ้นแบบนี้โหนพื้นทำนายว่า เจ้าของบ่องไฟมักมวนมักฟ้อนมักลำ
เอ๊ นะครับในช่วงนี้ครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรครับ
นี่ก็เรียกบั้งไฟลำครับขึ้นไปแล้ว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมทั้งบุญรอดเทรสลิ่งจำกัดรีโวเวทไทยแลนด์จำกัดเป๊ปซี่กระทิงแดงโสมฮีโร่ เอ ไอ เอส สาม บี บี Fiber แล้วก็ เค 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 นะครับ
การท่องเที่ยวนั้นสองแสนบาท
ครับผม
นะครับ
ครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ครับ ฐานที่สองยังไม่มีข้อมูลนะครับเราก็ปล่อยให้ท่านไม่ได้นะครับ
เออ ถูกต้องครับ
ให้นำเข้าที่กองหน่วยการด้วยนะครับ
เออ
โอ้โอ้ยท่านเลขาอำอย่ามาเถียงเถอะ
เอ่อท่านที่อยู่บนหน้าหน้าครูเขาเอ่ยมาครูเรตหรือครูเรตครูเรตเนี่ยเนาะ อันพี่น้องครับที่ผมพูดมาเดี๋ยวนี้ผมมีที่บังนะครับผมเบิ่งขนาดเบิ่งเวทีด้วยเขียวๆนี่มีกระสอบทรายมีบังเกอร์เด้
ฐานขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ
ของท่านนี่บังมองไหนอะถามแน่
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับฐานที่สองนะครับ
เป็นคลิปบั้งไฟหมื่น
number ห้าศูนย์ครับ
ฐานทางโน้นเป็นบั้งไฟหมื่นทั้งหมด
อัน เอียงพัฒนากฤษ
แล้วดู
เดช ศรีวี ผู้แก้วผู้แก้ว
เขาใช้กันจุดพร้อมกันทีละยี่สิบห้าบั้งครับ
โคกสะอาด อุบลราชธานีเด้อบังไฟหาหมื่นนะครับ เบิกฟ้า อรไทยเบิกฟ้าครับ
ใช้การจุดนะจากฐานดู
ข่ายใหญ่ข่ายใหญ่ไอ้อย่าเป่าดึงขึ้น ลงมาสะกอนให้
มีแตก
อนุญาตฐานที่สองปล่อยบัง
เออ
บั้งบั้งไฟหมื่นมีแตกครับตอนนี้อ่า
ไฟสะกอนได้
ดูกันครับด้านนู้นนะครับฐานจุดบั้งไฟหน่อยนะครับ
บั้งไฟหมื่นมีแตก
ล็อกหางดีๆเด้อที่หลังข้างคุณ
ไอ้ไอ้ใหญ่หมวกอันนั้น
เอ่อขออนุญาตท่านสฤษดิ์ถามคุณไปเมินคุณฉัตรชัยคุณวันชัย นะครับเป็นผู้รับผิดชอบรายละเอียด หลังจากการจุดแล้ว ให้ท่านส่งข้อมูลด้วยว่าบ้องไฟที่ บ้องไฟที่มีปัญหานะครับค่ายไหน มีกี่บ้างอย่างนี้นะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สอง ฐานที่สองนะครับเป็นบั้งไฟ ห้าหมื่นนะครับ พร้อมแล้ว
โอเคครับมาที่ฐานจุดที่สองนะครับเป็นบั้งไฟห้าหมื่นนะครับของคุณพัฒนนรินทร์เดชสิรินะครับหรือว่าครูแก้วนะครับมอบให้ทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์
ค่ายเอาไทยเบิกฟ้าครับ
สาม สอง หนึ่งไป นะครับบั้งไฟบั้งนี้ของครูแก้วนะครับมาจากตำบลโคกสะอาด อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เพื่อมาจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุนะครับวัดกลางอุดมเวทนะครับในครั้งนี้
ขออนุญาตท่านอาจารย์นะครับ ฐานที่สามเอาข้อมูลไปก่อนครับท่านอาจารย์
รับทราบครับ
Number หนึ่งสี่นะครับนสจันเพ็ญพรหมเท้านะครับมาจากกรุงเทพพุนได้บัดนี้ <laughs> ค่ายพิกุลทองนะครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่สามนะครับ ยกธงเขียวนี่แสดงว่าพร้อมด้วยนี่
อัน ฐานที่สองว่างไปก่อนเด้อครับเด้อ ว่างว่างไปก่อนเจ้านาย
ฐานที่สี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ
นะครับ ฐานที่สี่กะ
ถ้าตกแต่งแล้วก็
มัด
ลงมาเลยนะครับลงมา
ล็อกหางแล้วก็ลงมาสักก่อนนะครับ
ครับขออนุญาตครับแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้า หมายเลขสิบสี่นะครับของคุณ ดนุพลนะครับจากค่าย เทพเวลานะครับ ฐานจุดที่ห้าจากค่ายเทพพนมนะครับ สามร้อยสิบสี่คะแนนฐานจุดที่ สี่หมายเลขยี่สิบห้า ของคุณวราพรนะครับสากลการช่างสองร้อยหกสิบหกคะแนนเชิญครับ
ความพร้อมมาอยู่ที่ ฐานที่สามนะครับ ฐานที่หนึ่งวางไหนฐานที่หนึ่งเข้า ฐานที่หนึ่ง ฐานที่หนึ่งรับทราบไหมครับนี่
ยกมือครับยกมือ
โอเคนะครับโอเค เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สามหมาย